ผมเห็นช้าไปแล้วเนี่ย เฮ้ยของยุ่นด้วยอ่ะสวยอ่ะ ของไทยมันของยุ่นมันเนื้อมันดีนะ เนื้อมันสวยมากเลย ของไทยก็ มันไม่แวววาวแบบนี้ของยุ่นสวย โอ้ยมีร้านแบบโม้จัดอ่ะ โคตรเอาอ่ะ ก็เลยไปหาโนวามาเล่นนะ
จริงเหรอหาน้องเหรอ ได้ยังได้ยัง
เดี๋ยวน่าจะจัดฟูลหรูด้วย
ได้ยัง
ดูก่อนยัง
จะหาเล่น
ได้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ของ
เราซื้อแล้วใช่ปะ
แล้ว
เท่าไหร่อะ
ไม่รู้ก็ซื้อของหรูมาซื้ออะไรมาอะไรเงี้ย จบเลย โอ้โห full art ซะด้วย <coughs> ทำไมไม่ full art อ่ะ
ไม่ฟูอัด
หมายถึงฟอยดิ
ไม่มีเจ็ด
sleeve สวยน่ารักเป็นลายน้องอาชา
11
ไป พลัง เข้าปะ ไม่ยิงไม่เข้านี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไลคอ ฮาร์โมนี ฮาร์โมนีทั้งบอร์ดเลยคนนี้เจอสองคนนี้นะเฮ้ย
อืม
คนนี้โอ้5,000 14,000แวน
เข้าเข้า เข้า
15,000 15,000แวน
ใคร
19แวน
ก็
จบเลยโอ้หรูซะด้วยได้เท่าไหร่1,200อ่ะ
พันเดียว
พันเดียวโอ้โห อะไรมันจะคุ้มขนาดนี้
พันเดียวรวมส่ง
หลวงส่งซะด้วย อะไรเยอะไหมเยอะเรียบร้อยโคตรเกิน
ตีข้าง ข้างนี้
เท่าไหร่
14นั่นแหละ
4 ใบ
ข้างนี้ มาเลย ห้าใบ
โซ ยกใบหนึ่ง ไม่ยกทิ้งตายแน่ จุดส้นหนึ่ง เมืองเลย คนนี้แหละ
แต่ถ้าว่างจะจัดเกาๆมาเล่นเดี๋ยว
คืออะไรเดี๋ยวเก่า อธิบายหน่อยสิ
เดี๋ยวก็รู้เอง
เฮ้ยโม้จัด มีโอกิเซ่เหมือนตอนแข่งวะเนี่ย
ของถ้ามีก็จะทำ
16แวน
ปล่อย
คีแวน พลัง
เท่าไหร่นะ
11,000
อีกข้าง
16
เท่าไหร่
21เอ้ย16เดี๋ยวนะ โจมตีตัวคนที่ตี
เท่าไหร่
เดี๋ยวขอดูหน่อยมันบอกว่าถ้ามันบูทฮิตอ่ะมันจะเอายาโซจั่วได้
เป็นเท่าไหร่
ยาโซเด้ง1ใบจั่วในผิด แต่บูทฮิตใครก็ได้ตีข้างไป16,000
16,000ใช่ไหม
ขอ10,000
ถ้าฮิตมันจะทำอะไรนะ
บูทฮิตยก1จั่ว เอาตัวเองยาโซยก1จั่ว1แค่นั้นแหละ
เมื่อไหร่
มือ7ไม่ให้จบเลย อาชาฟ้าปูอาร์ตด้วยแพงนะเนี่ยไปเนี่ยอย่างคุ้มอ่ะ เอาเรื่องเกินตังเยอะเกิน ยิงก็ไม่ได้ก็เลยนี้แทนเงี้ยเหรอ
ดีหรือเปล่า
ไม่ดีไม่ดี
เสิร์ชมาตัวนึง
มันจะเป็นเอโอล้วนด้วยนะเนี่ยโอ้โหแล้วมันจะสวยขนาดนี้ ได้ให้ดิคุมด้วยปะเนี่ย
ได้ด้วย
ได้ด้วยเหรอ
กล่องก็ได้
ในกล่องซะด้วย อะไรมันจะคุ้มขนาดนี้คุ้มมากไปแล้ว
ตรงพวกนี้ บูมละ
ทำอะไรดี
ค่ะ
ยกให้
13 12
นี่ทำอะไรไหม
ฮิตแค่จั่วชาร์จ ขอห้า
ไม่กี่ใบ
สามใบ
ไม่
เมื่อ
มือเหลือ6ทำอะไรดี <coughs> ขอสองใบหน้าหลัง ทางโกงอ่ะโกงจัดอ่ะ ต้องชื่อเหมือนกันไหม
เมื่อชื่อเหมือนกันด้วย อันนี้
อันนี้มีเทคใช่ไหม
เป็น อันนี้ลงมาปุ๊บคนที่บูม3,000คนนี้ลงมาปุ๊บนี่ทีนึง6แล้วก็เทควันนี้
ดู
2วันนี้
3,000ใช่ไหม
3,000 4,000อีก
4,000
เพราะมีบูม4ตัวไม่เทคคนนี้อันนี้3,000ส่วนอันเนี้ย4,000ตามบูม
ตามดูใช่ไหม
แล้วก็
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
คนนี้เห็นเอาตัวนี้ก่อนลงมาปุ๊บเห็นคนนี้ลงมา
ก็คืออีก2รอบใช่ไหมล่ะเพราะมันมีสามตัวก็บวกไป
ใช่
ตัวละ4,000เอ้ยตัวละ 12,000ใช่ไหม
เป็น 12,000 เป็น12,000
ข้างหลังบนไม่ได้เนาะไม่ต้องบวกกันเลย
ใช่ใช่
โอเค
มันดี ไอ้นี่ที่จั่วหนึ่ง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ที่จั่วสอง
ไปเลยไปเลย โอ้โหสแตนด้วยจัด
พัน
จะไม่ได้จั่วนะ ไม่อนุญาตให้จั่ว เท่าไหร่
นี่เป็น12 17 27 29แวน
29 31อีที
15 27อีกที
จิกะ31
ยกพาเลย
มือ
7ใบ
สไตร์ น้องหลามดีกว่า ฮีโร่ ถอดหนึ่ง ยกแร่ใบหนึ่ง
โอเค
คนที่บอกว่า มา ตรงนี้แหละบอก แล้วผมยกตัวเองหนึ่งนะ จวน ข้อหนึ่งเอ้ยเสิร์ชหนึ่ง มิวสิก ฮาร์โมนีแล้ว พอเปิดห้า ติดฮาร์โมนีนะ เดี๋ยว
อืม
ตอนนี้เปิดเอว นะเกรดสาม ขึ้นมือได้ สกิล มีเอสโซ เด้งขึ้นมือโจนี่ คอฮาร์โมนีเปิดสามอีกรอบหาสามอีกรอบ โอซิ สกิลอารุเดี๋ยวนะเข้าหนึ่ง หงาย ยกสอง เปิดเทค ฮาร์โมนีเปิดห้าหาสามอีกรอบ ยังเตือนขึ้นเยอะจัด <coughs> ฮาร์โมนีแหละ
อืม
เป็นเจนนี่ GB3 นะทุกใบที่ติดฮาร์โมนีจะบวก5,000ออกมาให้หมดเลยเต๋าเต๋าเต๋า5,000แล้วก็5,000
ก็5,000เอาบอร์ดไปตรงกลางก็ได้
มันจะมีใบที่ไม่ติดฮาร์โมนีด้วยไงมันจะไม่บวกแล้วก็อันนี้ไงอาตี28เลย
ที่ข้าง
คราวนี้16 21แล้วก็27
เท่าไหร่นะ
28ประธานสภานักเรียน อารุ ทำอะไรได้คอหนึ่งบวก5,000ใช่ไหม
อืม
เออมันมีท่าอยู่นี่ว่า การที่บูมทุกใบจะบวก1,000ใช่ไหม อ๋อตัวเองใช่ไหม <coughs> ทำอะไรดี
31เลย
31บวกสองใบบวก10,000ใช่ไหม36ไม่ใช่เหรอ
31เมื่อวานก็
เลือกเรียกกันหนึ่งใบ อ๋อ
31
ชี ตีไอตัวนี้ตี32เพราะมีบูมีฮาร์โมนีอยู่31แวน สกิลแวนนะเป็นหนึ่งเมื่อตียกตามจีหงายบวกหนึ่งตอนนี้จีหงายสองยกได้สามใบ เอาไปนี้ยกขึ้นมือ คอได้ไม่เกินสองใบ พอแล้วก็สกิลลูซิส ลงจากเทค5,000 3ใบ แล้วก็สกิลของลูซิสซ้ำอีกรอบหนึ่ง บวกบวก หมดแล้ว
สกิลนะ เข้าบายยก
เฮ้ยอะไรมันจะง่ายขนาดนี้ รับโซน โอเค ได้นะ
อืม
ฮิว
ชี้
ไอ้คนนี้มันฮาร์โมนีแล้วมันจะบวก5,000นะไปแล้วก็คีออคนนี้บวกอีก5,000คนนี้ไม่ฮาร์โมนี ข้อนี้26อ่ะ26ตี2ที
อันนี้เท่าไหร่
26นั้น26โอ้ยหมดมือ จะไหวอ่ะ
เห็นยัง
จบเลย
จั่ว เก็บเก็บ
เอาเลย
จั่ว
ไม่ใส่ไม่ได้ <coughs> ยืน8,000รีซิต ยกไม่ได้เอ้ยยกได้อันจูยกคอแล้วเอ้ยอันจูยกช่องไม่ได้ยกตัว สุดยอด อย่างโกงบอกเลย ทำไงดี
เกมอยู่ดีเนี่ย
เดี๋ยวมันลงไปเลยไปชี้มา
ครับ
เท่าไหร่
12
ยกให้ตัวหนึ่ง
ข้าง
พีจีการเลียได้ด้วยตรงนี้
16 จริงวะ
จริงจริงจัดอ่ะ ยกให้ก็ได้โอเค
ผ่านเลยผ่านเลย สามเลย
อันจูก็หงายแดมได้ใครบอกว่าอันจูหงายแดมไม่ได้เอาคนนี้ไปก่อน สายนี้หายแดมได้อยู่นะ เจีย สกิลของอันจูถอดยก จั่ว ก็เสิร์ฟหนึ่งใบ อยู่ขอก่อนอย่าให้เล่นมั้งอันจูรู้ทิศ เมื่อกี้ทิ้งอะไรไปนะทิ้งอันจูอันจูคอได้ ออกมาข้างหลังเลย มาเก็บเล่น ไม่ได้ สกิลแวนไหน ซีบิส ไหนใครก็ได้แล้วก็ บวกพลังไม่ลืมละ อันนี้แรงอยู่ นี่ก็ได้นะขึ้นมาก่อน ลง ลง เอาวันนี้เปิดห้า <coughs> ไม่เจอ โอ้นี่ นี่4ใบตอนนี้ นะ สลับ นี่ 4 โอเคอันนี้คือใบอาวุธได้มา1จน1บวก5,000อ่ะตีเลย
ดีมาบอกปล่อย ไป
จบง่าย